สวัสดีครับ วันนี้กุ้งเจริญทรัพย์สิพามาเบิ่งงัวแม่พันธุ์ ใส่ใหญ่นะครับเด้อ ใส่ยักษ์ครับ แม่พันธุ์ไซยักษ์ ลูกตัวที่สองในท้องเพิ่งผสมได้กับสองเดือนนะครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แม่พันธุ์ไซยักษ์นะครับนะเปิดราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงนะครับย้ำราคาไม่แรง แม่พันธุ์ไซยักษ์อีกหนึ่งตัวของฟาร์มเรานะครับ ติดตามกันเลยครับ นี่ครับฟาร์มเราค่ำมา ค่ำมาเราก็จะไล่ยุงให้วัวนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับไล่ยุงให้วัว นี่ครับ เราจะไล่ยุงให้วัวก่อนนะครับก่อนที่จะไปดู แม่พันธุ์ไซยักษ์ของเรา น้องช้างน้ำรอเราอยู่ น้องช้างน้ำนี่เราเปิดไม่แพงนะครับแปดสิบเจ็ดครับแปดสิบเจ็ด แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับแปดหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวเราจะ ติดตามดูพอแล้วละ ละ พอแล้ว ไล่ยุงนะครับไล่ยุงให้วัวได้นอน ไล่ยุงเสร็จเราจะไปเปิด แม่พันธุ์ไซยักษ์นะครับแม่พันธุ์ไซยักษ์ เพียงแปดสิบเจ็ดครับแปดหมื่นเจ็ดผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก จะเข้าครบสองเดือนแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปดูแม่พันธุ์ไซยักษ์กันเลย นี่นะครับ ใหญ่ หนา ลึก ดูหางครับ หางสวยครับหาง เป็นวัวโครงสร้างใหญ่ครับ ดูหน้านะครับหน้าสวย นมนมสีเต้าครับ ผ่านการดูดมาหนึ่งตัว นี่ครับ นี่ครับถ่ายจนมืดจนค่ำเลยครับมื้อนี้ ค่าแต่ไรยุงให้งัวอยู่ กะแม่เมื่อกี้ก็เปิด แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเด้อผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ได้ เกือบที่สองเดือนแล้วครับรับประกันตำหนิแต่ทองนี่กะยังรับประกันมันได้เพราะว่าตรวจทองยังมันได้นะครับเนาะ ถ้ามากกะ เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ช่องทาง YouTube กะกุ้งเจริญทรัพย์ช่องทาง Facebook กะกุ้งเจริญทรัพย์ครับ ถ้าไผเบิ่งแล้วมากกะฝากติดตามนะครับเด้อ เฮาสิมีให้เบิ่งตลอดครับทุกมื้องัวเฮายังมีสิเปิดอีกหลายครับ สองฝั่ง นะครับ ฝากติดตามน้ำนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับ ก็เป็นช่องทางใหม่ครับสำหรับ เอฟ ซี เพื่อสิได้มาเบิ่งกันสัดๆครับ ว่าเป็นจังใด ลักษณะการเลี้ยงจังใดงัวเขาไหมตัวใด งัวเป็นจังใดบำรุงจังใดรักษาจังใดกินหยังอยู่จังใดครับค่อยงามค่อยจังใดกะ เบิ่งติดตามนี่นะครับเด้ออย่าลืมกด subscribe นะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กะมื้อนี้กะมีโตนี่แหละครับเปิดครับน้องสร้างน้ำครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ครับผสมได้ที่สองเดือน โอเคเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ